เดี๋ยวนี้ผู้หญิงหลายคนอายุแค่ 30 ปลายๆก็มีอาการวัยทองแบบไม่รู้ตัวแล้ว เพราะการใช้ชีวิตประจำวันทำงานหนักพักผ่อนน้อยเครียดสะสมแล้วก็กินไม่ดี ทั้งที่จริงๆแล้ววัยทองควรจะมาช่วง 50 บวก
คือเราเป็นคนชอบออกกำลังกายและเลือกอาหารที่มีประโยชน์
ไม่อยากแก่วัย อยากคงความสาวให้อยู่กับเราไปนานๆชะลอการเข้าวัยทองให้ช้าลง
ชะลอ
เพราะจริงๆ แล้วความสาวอะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อายุนะ แต่ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพภายในด้วยทองก่อนวัยอะก็เกิดมาจากการที่รังไข่ผลิตฮอร์โมนลดลง Ferti W วิตามินรวม14
แล้ววัย โซ
ชนิดของหมอเอิงปรับสมดุลฮอร์โมนให้
ช่วย
balance บอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ยา ไม่ใช่ฮอร์โมนทดแทน และไม่ใช่ยาคุม แต่เขาเป็นวิตามินรวมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ อย่าง folic acid และธาตุเหล็กลดความเพลียเพิ่มความสดชื่น
วิตามินดีช่วยให้อารมณ์ดี
โคเอนไซม์ Q10 คงความอ่อนเยาว์สร้างพลังงานในเซลล์ แมกนีเซียมช่วยให้หลับดีหลับสบายทุกวันต่อเนื่องอาจจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายสดชื่นขึ้น
ทาน
หลับลึกขึ้น อารมณ์ไม่ค่อยสวิงข้างในฮอร์โมนเราสมดุลมันก็จะส่งผลออกมาข้างนอกเห็นได้ชัดเลยดูอิ่มฟู
และพอ ผิว เปล่ง
การดูแลตัวเองตั้งแต่อายุน้อยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ตัวเองได้เลย
สุขภาพดีไม่มีทางลัดแต่มันคือการเลือกเล็กๆของเราในแต่ละวัน ที่แม้แต่ศัลยกรรมและครีมแพงก็ไม่สามารถให้ได้ ใครอยากสาวนานๆชะลอวัยทอง ลองเลยค่ะ Ferti W ของแบรนด์โซตัวช่วยดีๆสำหรับผู้หญิงยุคนี้ ใครเห็นคลิปนี้ตอนนี้มีโปรลดเยอะมาก รีบกดก่อนตะกร้าหมดนะ